สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาตื่นแต่เช้ามากะสิพากันไปย่างป่าเนาะจ้าพี่น้อง กะสินั่งรถเมล์จากบ้านไปอีกเมืองหนึ่งประมาณ 5 นาทีจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิย่างจากอีกฝั่งของเมืองหนึ่งมาเมืองที่เฮาอยู่อยู่นะจ้าพี่น้อง ประมาณ 9 โมงนะจ้า เฮาก็มาถึงหม่องก็ย่างขึ้นป่าไปจ้า ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วเนาะจ้าพี่น้อง 19 องศาก็มี 20 องศานะจ้า ช่วงกลางเว็นก็สิประมาณ 25 องศา สูงสุดก็ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง 3-4 มื้อต่อไปนี้ก็สิมีแดดตลอดเนาะจ้า แต่อากาศก็สิเริ่มเย็นลงแล้ว ก็อากาศกำลังดีสำหรับฝรั่งเลยจ้า สำหรับอยู่ก็ว่าอากาศเย็นหนาวนะจ้าพี่น้อง 2 มื้อ 3 มื้อว่าหั้นฝนตกหลายจ้า น้ำไหลมาจากภูเขาไหลลงข้างล่างก็หลายคักคือกันจ้าพี่น้อง ตรงที่เห็นบ้านหลังสีแดงๆน่ะ เป็นร้านอาหารเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าเกิดว่าช่วงไหนแดดดีๆ ช่วงสายๆก็สิ เฮาเดินป่ามา เฮาก็สิสามารถไปนั่งดื่ม สั่งอาหาร สั่งน้ำกินได้เนาะจ้าพี่น้อง น้องแกะน้องแพะก็สินอนเรียงรายได้บรรยากาศสวยงาม ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เฮาย่างขึ้นมาบ่สูงคักจ้า เขาที่เฮามา เฮาย่างขึ้นแค่ตีนๆมันนะจ้าพี่น้อง เราก็จะมากันสี่คน น้องก้าวไม่มานะคะ เพราะว่าเดินไม่นานแค่ชั่วโมงเดียวเองค่ะ ก็กลับบ้าน ป่าก็สิอุดมสมบูรณ์แบบนี้ล่ะจ้า ต้องย่างดีๆจ้า ช่วงฝนตก เพราะว่ามันลื่น มันก็มีเทิงที่สาธารณะ เทิงพื้นที่ส่วนรวมเนาะจ้า อยู่ก็บ่รู้รายละเอียดหลายปานใด แต่บางที่ที่เขาเขียนว่าเป็น Privat เป็นส่วนตัว เฮาก็บ่สามารถเข้าไปได้เนาะจ้า พ่อปู่ลาวก็ถ่ายรูปกับกวางสองโตพี่น้อง งามๆ อยู่ข้างหลังเห็นบ่จ้า อันนี้ลูกพรุนนะจ้า ลูกพรุน อยู่หยิบมาเอาสองหน่วย เพราะว่าบ่แน่ใจว่ามันสุกบ่นะจ้า แดดก็ออกมาแล้วจ้า สายๆ ลูกพรุนลูกสิแบบคนละแบบกันกับที่อยู่บ้านอยู่นะจ้า นี่สิเป็นแบบเรียวๆเนาะ อันนี้ยังบ่ทันสุกเลยจ้า พอเปรี้ยวๆ พอเหิมๆนี่ล่ะ ฝรั่งน้อยก็สิมักกินแบบเหิมๆ เปรี้ยวๆหลายกว่าแบบสุกนะจ้า อากาศข้างบนสดชื่นคักจ้าพี่น้อง สูดอากาศได้เต็มปอด เฮาก็กำลังย่างลงเนาะจ้า ตอนแรกอยู่ว่าสิบ่มาดอก แต่น้องมิกกี้น่ะอยากมา มันคัก คันไปเดินป่าน่ะ น้องก้าวน่ะบ่ปานใดจ้า ดนๆจั่งสิมานำหมู่ อันนี้ก็สิเป็นบ้านบนภูเขา ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ตอนช่วงหน้าร้อนน่ะอาจจะสวยกับตอนกลางคืนหยังก็สิสวยเด้อจ้าพี่น้อง แต่ตอนหน้าหนาวนี่ หิมะนี่อยู่ว่ามันเดินทางบ่สะดวกแหมจ้าพี่น้อง ไปมายาก ยามหิมะหลายๆเนาะ แต่ว่ามันก็สิมีรถกวาดหิมะขึ้นมากวาดให้อยู่ล่ะจ้า ก็เดินสักพักหนึ่งก็เป็นทางลงแล้วจ้าพี่น้อง เหมือนเป็นย่างอ้อมเทิงภูเขาแล้วก็เดินลงมาเมืองที่อยู่นะจ้า อากาศก็ดีคักจ้า ข้างบนนี่สิบ่มีโรงแรมบ่มีรีสอร์ทหยังเด้จ้า สิมีแต่บ้านพักอาศัยคนนะจ้า พอมาถึงบ้านพี่น้อง ร้อน เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าอาบน้ำนะจ้า ก็สิมาเข้าสวนแล้วก็มาเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้ได้ฟักทองบัตเตอร์นะจ้า เพื่อนบ้านตัดมาให้ อยู่ก็เลยว่าสิแกงใส่กะทิ มีกะทิกระป๋องอยู่ป๋องหนึ่งนะจ้า ก็สิเอาบักอือ บักฟักทองเฮามาหั่นๆ ปอกแล้วก็หั่นๆ แล้วก็เอาอันพริกแกงกับกะทิไปเคี่ยวใส่กันเนาะจ้าพี่น้อง เคี่ยวจนว่ากะทิสีสันสวยงามแตกมันพู้นล่ะจ้า อยู่ก็เอาบักอือลงไป แล้วก็ใส่น้ำต้มจักหน่อยนะจ้าพี่น้อง ช่วงนั้นช่วงเดือดค่ะ ใส่คนอร์ใส่หยังลงไป ปรุงรสตามใจชอบจ้า หลังจากบักอือเริ่มอ่อนแหน่ อยู่ก็ใส่หางกะทิลงไปจ้า เพื่อให้กะทิเข้มข้นนะจ้า แล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ก็ใส่ผักโหระพา ใส่ผักหอมลงไป สีสันหน้าตาสวยงามจ้าพี่น้อง แกงกะทิแม่จ้า อยู่เอิ้นแต่แกงกะทิ เขาเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ล่ะ เมนูคลีนๆ จ้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วอยู่ก็ทอดหมูยอนะจ้า ทอดหมูยอวีแกน หมูยอกะข้าว 5 บาท ตักแกงราดลงไปจัก 10 บาทนะจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่หมูยอทอด ใส่พริกลูกโดดลงไป โอ้ย จั่งแม่นแซ่บ คิดพ้อตอนกินอยู่เมืองไทยแม่จ้าพี่น้อง แกงกะทิบักอือเนาะจ้า อยู่ก็เฮ็ดบ่ใส่เนื้อสัตว์จ้า สิได้กินได้พร้อมกันทุกคน ส่วนน้องมิกกี้อยู่ก็มีเมนูอื่นต่างหากให้อยู่เนาะจ้า กินแล้วแล้วตอนแลงเฮาก็มาเข้าสวนจ้าพี่น้อง ลูกๆ ก็สิมาเล่นแทรมโพลีนกันจ้า น้องก้าวกับน้องมิกกี้ อยู่แกงกะทิแล้วแล้วเมื่อกี้อยู่ก็ตักราดข้าวไปให้พ่อปู่จานหนึ่งนะจ้า พ่อปู่ลาวว่า อย่าตักมาหลายเด้อ ลาวย้านเผ็ดว่าซั่น พ่อปู่ลาวกินเผ็ดบ่ได้จ้าพี่น้อง สองสีพี่น้องก็มาทำความสะอาดแทรมโพลีนจ้าพี่น้อง แล้วก็เล่นกัน ก็เป็นวันหยุดง่ายๆ วันอาทิตย์นะจ้าพี่น้อง ส่วนมากวันอาทิตย์อยู่นี่นะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะปิดหมดนะจ้าพี่น้อง ซูเปอร์มาร์เก็ตบ่เปิด ร้านค้าต่างๆ ร้านเบเกอรี่ก็สิเปิดถึงเที่ยงนะจ้า ส่วนมากก็จะปิดหมดเลย ซูเปอร์มาร์เก็ต ห้างใหญ่ๆ ต่างๆ ก็สิเปิดแต่พวกปั๊มน้ำมัน พวกซูเปอร์มาร์เก็ตในปั๊มน้ำมันจั่งซี้ล่ะจ้า ส่วนร้านอาหารก็สิเปิดบางร้านเนาะจ้า บางร้านก็ปิดจ้า วันอาทิตย์ก็คือวันครอบครัวจ้า หรือแม้กระทั่งตัดหญ้าวันอาทิตย์เพิ่นก็บ่ตัดเด้จ้า ทำงานบ้านเพิ่นก็ที่เป็นการส่งเสียงรบกวนเพื่อนบ้าน เพิ่นก็สิบ่เฮ็ด เพิ่นถือว่าวันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อน วันของครอบครัวจั่งซี้ล่ะจ้า ลูกๆ ก็เล่นกันอยู่หลังบ้านจ้าพี่น้อง องุ่นก็พอตัดกินแล้วจ้า หวานหวานคักพี่น้อง อยู่ก็สิตัดเอาองุ่นกับแอปเปิ้ลไปไหว้พระเนาะจ้าพี่น้อง ไปถวายพระเนาะจ้า เห็นองุ่นมันงามกับแอปเปิลกำลังสวยเลยจ้า ที่พึ่งทางจิตใจของคนไกลบ้านจ้าพี่น้อง บางเทื่อก็อยากมีมุมสงบเนาะจ้า ยุก็เฮ็ดเป็นหิ้งพระน้อยๆ ไว้ในบ้านเนาะจ้า พอได้ไหว้ พอได้กราบเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะจ้าพี่น้อง ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งชีวิตบ้านๆ ของสาวร้อยเอ็ดคนไกลบ้านเนาะจ้า ยุก็อยากแชร์การใช้ชีวิต ชีวิตความเป็นอยู่ของยุที่อยู่ต่างประเทศเนาะจ้า ที่อยู่ประเทศออสเตรีย กะหวังว่าทุกๆ คนคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณทุกๆ การรับชม ขอบคุณทุกๆ ไลค์ ทุกๆ แชร์ด้วยจ้าพี่น้อง สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ